คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
ครับทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ เกมสล็อตของค่าย พี จี นะฮะ และวันนี้อยู่กับ Circus Delight นะฮะ นี่เกมละครสัตว์เนอะ Circus Delight แห่ง พี จี นะ ไปลุยกันเลยกับทุน แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะฮะ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เกมนี้ไม่มี feature นะ ต้องหมุนด้วยความน่าเวทนากันเล็กน้อย <laughs> เล่น bet ที่ สี่ บาทนะฮะ step bet สี่อาถรรพ์นะฮะ อ้าว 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 ไม่แน่นะ เข้ามาอาจจะได้ scatter ในเกือบเลยเห็นไหม แหม auto สิบรอบนะฮะ เราจะเล่นเหมือนเล่นเกมวัวเลยนะฮะ เกม <laughs> เล่นสไตล์เกมวัวนะฮะ เกมที่มันไม่มี feature buy เราจะเล่นประมาณเนี้ย เออ ลองดูกันก่อน เออ จึ๊ก ไม่ได้ ไปอีกสิบรอบ ไปอีกสิบรอบ ไม่ต้องรีบนะ เกมไม่มี feature buy คุณต้องเล่นกันแบบใจเย็นๆ ใจเย็นๆมากๆด้วย อืม คือไม่ต้องรีบอ่ะ เออ อย่ารีบนะ อย่ารีบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อืม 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 จึก จึก อือหือ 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 เฮ้ย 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 อืม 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 มา มา เออ เออ ไม่ต้องตกใจนะฮะ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะทุนผม ผมยังเล่นไปเรื่อยๆได้ ผมมั่นใจว่าน่าจะได้กำไรอยู่นะ เออ ยังมีความคิดว่าชีวิตอาจจะมีกำไรอยู่ เออ ไม่ต้องกังวล ไปเลยฮะ ไปเลย ไปเรื่อย ไปเรื่อย ลองดูนะว่ามันจะเกลือได้แค่ไหนนะ <laughs> โอ้ เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วนะฮะ จาก แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ รอใส่อีก ผมก็จะเล่นไปประมาณให้มันได้ประมาณร้อยกว่ารอบนะ นี่คือเทคนิคผมนะ หลังจากครบร้อยกว่ารอบสิ่งที่ผมจะทำคือการเปลี่ยน bet คือปรับ bet ให้มันสูงขึ้นนะฮะ เพื่อเป็นการเรียกว่าเป็นการล่อ ล่อลวง <laughs> ล่อลวง ล่อลวง scatter ให้เข้านะ เออ มันชอบเป็นอย่างนี้เกมพวกเนี้ย ถ้า bet bet ถ้าเล่น bet ต่ำปุ๊บแล้วกระโดด bet ปุ๊บแม่ง scatter จะเข้าเว้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ แต่ แต่มันใช้ได้ผล เออ แต่เราก็ต้องลองดูกันก่อนว่าถ้าผมปรับ bet แล้วเนี่ยมันยังจะได้ตังค์ไหมนะ อีกสามสิบทีไปเลยฮะ ยาวๆให้มันได้ร้อยกว่ารอบนะ ถ้ามันได้ร้อยกว่าๆนะฮะ scatter จะไม่เข้าเราก็ปรับ bet เนี่ยผมว่ามันมันมันต้องเข้า free spin เดี๋ยเออประมาณเนี้ย ไป ก็ปล่อยมันหมุนไปเลยนะจังหวะแบบนี้ ไม่ต้องลุ้นอะไรนะมัน bet สี่บาทเขาเรียกว่า bet ล่อลวงครับ เป็น bet หลอก bet หลอกอืมเห็นไหมเห็นไหมสังเกตดูว่า scatter ไม่เข้านะ bet ต่ำอะพวกเนี้ยเออแล้วที่จังหวะที่มันไม่เข้าหลายๆรอบเนี่ยแล้วเราไปเพิ่ม bet เนี่ยมันจะได้ฮะขออีกสิบรอบดูสิครับขออีกสิบรอบเพราะตอนนี้มันมาร้อยกว่ารอบแล้ว ตามแผนเราแล้ว ตามแผนมันหรือตามแผนเราก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ใครจะได้ตังค์ต้องปรับ bet ขึ้นฮะนะเดี๋ยวลองฮะเดี๋ยว อะไรดีวะ สี่สิบ bet สี่บาทกับ bet สี่สิบนี่แหละเหมือนแล้วมา สิบรอบ ปัจจัยปัจจัยปัจจัยแต่ทุนเราเริ่มลดแล้วนะ ถ้าไม่ได้นี่ถึงขั้นจนเลยนะบอกไว้ก่อนโอ้โหสองร้อยแปดบาท อัดมาอัดมามาเถอะพี่มาเถอะเอา ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งท้อถอยอย่าเพิ่งท้อถอย ซัดอีกสิบรอบอืมไปปาบปาบ ปาบให้ปาบก็ให้ปาบมาปาบปาบ อาจารย์อืมยังยังยังไม่มายังไม่มา จิ้มมือจิ้มมือจิ้มมือ เดี๋ยวมันมาเว้ยเดี๋ยวมันมาเว้ยเออ เออ เจ็ดสามหกเห็นไหมเริ่มเริ่มเริ่มก้อนใหญ่เริ่มมาแล้ว แต่เผื่อว่าการปรับ bet ของเราแล้วมันยังไม่เข้านะอาจจะต้องปรับเพิ่มอีกหน่อยนึงนะ เข้าเฮ้อะเฮ้อะเงินกำลังจะหมด <laughs> แบบนี้ก็ไม่ไหวฮะเออ โอ้โหถ้าเข้าอย่างงี้ไม่ไหวอ่ะเออ ขอหน่อยขอหน่อย ร้อยหกสิบอืมอืมอืม อืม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 เออเอ้ยอะเท่าไหร่เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะ สามแปดสี่สามร้อยแปดสิบสี่ครับแปดสิบอืม อืม scatter แม่งเหนียวเหนียวจริงๆเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องฮะอืม อืมปรับปรับ bet นี่ปรับ bet ไม่เข้าจริงๆเหรอไม่เข้าเหรอ ไม่เป็นไรแม่ง ต้องเจอนะฮะ bet ห้าสิบแล้วนะเนี่ย ปรับมาห้าสิบแล้วนะฮะต้องใส่ปรับปรับสูงไม่พอ สามสิบรอบซัดเลยฮะ auto เอาขี้เกียจจิ้มแล้วนะ <laughs> นิ้วหงิกเว้ยลุ้นเออเนี่ย bet ห้าสิบผมมาแล้วสี่ร้อยยี่สิบอ่าเริ่มเริ่ม เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อ อือหืออือหือของมันต้องรองฮะ ต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้เออ อย่ากลัวอย่ากลัวไปนี่ไงฮะ scatter ผมมาสามตัวครบแล้วฮะ ไปดูฮะแม่งต้องมาเสี่ยงทายอะไรก็ไม่รู้เลยเนี่ย ขวาร้ายซ้ายดีทางสายกลางหรือซ้ายวะซ้าย เอ่อกลางซ้ายซ้ายซ้ายเอ้ยเย็ดเคแปดหมุนฮะโคตรเซ็งเลย นี่กลางเย็ดเคโอ้โหแม่งกวนแล้วเนี่ยแปดคูณสองได้โคตรต่ำเลยอะ สงสัยผมว่ามันมันมันคงตั้งโปรแกรมไว้แล้วแหละอืม ไม่ว่าจะเลือกไหนคงได้แค่นั้นแหละมันก็มาหลอกเราเฉย ดูเงินดีกว่า ดูเงินดีกว่าครับ อย่างน้อยทุนต้องกลับมา แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้องกลับมาก่อนแล้ว ต้องกลับมา ต้องกลับมา ตอนนี้ยอดไปที่แปดตรงนี้ได้ได้แปดร้อยเนี่ย พันสามแล้วนะ พันสามยี่สิบแล้ว เข้า โอ้ มาพันสี่ เออ รางวัลรวม อืม พันสี่ร้อยสี่สิบครับ รับรางวัลไป อือหือ ไม่ได้อะ ลองดู ตอนนี้ยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะ อือหือ สงสัยต้อง ต้องมาหมุนมือฮะ อืม หมุนมือกัน เดี๋ยวชั่งใจนะ ดีไม่ดีมี มีปรับเบ็ดนะเนี่ย อาการนี้ เฮ้ย อะไรวะ เบ็ดร้อยแม่งเลยวะ เบ็ดร้อยเลยนะ เบ็ดร้อยสอยดาว เอ้ย เดี๋ยวรู้เรื่องอะ มา มา มือทำไงพันสองจ้า โอ้โห กลับมาแล้วฮะ ได้ ได้กำไรแล้วนะ ได้กำไรแล้ว แต่ แต่ เดี๋ยวกำลังชั่งใจก่อนแป๊บนึง ผม อืม เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตอนนี้บวกมาสี่ร้อยนะ บวกมาสี่ร้อย อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออีกทีนะ เมื่อกี้มันบวกตั้งเยอะ บวกเป็นพันเลย แต่ผมไม่หยุดนะ กดหยุดไม่ทัน ตั้งออโต้ไว้ <laughs> หลอนนะ เออ อือหือ อือหือ เป็นไง เป็นไง โห สุดท้ายเกือบเจ๊งนะฮะ <laughs> โอ้โห